สวัสดีค่ะเด็กๆ ในการเรียนออนไลน์กับครูนุชนะคะ ทุกคนสามารถฟังให้จบก่อนแต่ละข้อ แล้วก็กดหยุดวิดีโอเพื่อที่จะเขียนหลังจากนั้นค่อยฟังต่อในข้อต่อไปได้นะคะ ขอให้สนุกแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะเรามาดูในหน้าที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อนี้นะคะเขาให้หาจำนวนมาแทนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ว่าจะใช้เลขอะไรใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วจะทำให้เศษส่วนสองฝั่งของสมการเนี่ยเขาเท่ากันนะคะ ข้อนี้มาดูเลย อ่า สี่เหลี่ยมส่วนห้าเท่ากับ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบห้า ใช่ไหม ทีนี้ครูถามหนูเลย ยี่สิบ นี่เกิดจากอะไรคูณกับอะไรคะ อ่า เราเรียนการตัดทอนมาแล้วใช่ไหม ยี่สิบ เกิดจาก ห้า คูณ สี่ ใช่ไหมคะ และส่วน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณ ห้า คุณนุชจัดการเลยค่ะ ตัดทอน ห้า ตัด ห้า ตอนนี้คุณนุชจะเหลือว่าช่องสี่เหลี่ยมส่วน ห้า เท่ากับอะไรคะ สี่ ส่วน ห้า เพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมเราควรเติมเลขอะไร ก็ควรเติมเลขสี่เข้าไปใช่ไหมคะ เพื่อให้เขาเท่ากันนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ สี่ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ในข้อที่สอง อ่า ทำเหมือนกันเลยค่ะ สามสิบหก ส่วนด้วย หกสิบสาม สามสิบหก เกิดจากอะไรคะ เออ สูตรคูณต้องแม่นแล้วนะคะ ตอนนี้สูตรคูณเราต้องแม่นแล้ว สามสิบหก เกิดจากอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม ถ้าใครไม่รู้แล้วก็ตัดทอนทีละนิดทีละหน่อยเนาะ แม่ไหนหารลงไหนลองไปแอบดูที่สูตรคูณมาหน่อย ไปแอบดูที่สูตรคูณมาหน่อย อ่า ครูว่าแม่สามเนี่ย ไปหาร สามสิบหก กับ หกสิบเจ็ด ลงแน่เลย ถ้าใครคิดตามไม่ทันใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ เจ้าก้อนเมฆความคิดลอยมาแล้ว อืม สามสิบหก อ่า สามสิบหก นะคะ ไหนลองหาร สามสิ สามหนึ่งสาม ดึงหกลงมา สามสองหก โอเค ลงตัวนะคะ ไม่เหลือเศษ ได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ แสดงว่า สามสิบหก เกิดจากใครคะ เกิดจาก สิบสอง คูณ สาม ต่อมาเจ้าความคิด เจ้าความคิด ขอลองหารสั้นบ้างสิ ทบทวน อ่า เอา สาม ไปหาร สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม อ้าว ลงด้วยแสดงว่า หกสิบสาม เกิดจากอะไรคะ ยี่สิบเอ็ด คูณ สาม แน่นอนครูใช้ สาม ในการตัดทอนได้เลย อ่า ตอนนี้เราไปช้าๆได้ เดี๋ยวพอเราคล่องเราจะตัดเลขแบบเร็วมากนะคะ สิบสอง ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้เราลองแบบคิดแบบเร็วสิ อ่า แม่อะไรที่หาร สิบสาม เอ้ย ขอโทษค่ะ แม่อะไรที่หาร สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด ลงตัว ติ๊กตอก ติ๊กตอก แม่สามค่ะ ถูกต้อง สามอะไร สิบสอง สาม สี่ สิบสอง สามอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัดทอนมาแล้วนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำของเราตอนนี้คือ สี่ส่วนเจ็ด หนูว่าครูควรเติมอะไรในช่องสี่เหลี่ยมนี้ดีเนี่ย ใช่ค่ะ ก็คือ สี่ นั่นเอง ตอบเลยค่ะ ตอบ สี่ ค่ะ ต่อมานะคะ ในข้อที่สามนะคะ ไปดูซิข้อนี้นะคะ เจ็ดสิบ ส่วนด้วยช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบห้า อ่า ข้อนี้เราจะทำจาก เจ็ด ส่วน สิบห้า เนี่ย ให้เป็น เจ็ดสิบ ส่วนช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราจะทำจากเศษส่วนที่น้อยไปหาที่เลขมันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะต้องคูณเข้าไป ครูถามเลยว่า เจ็ด คูณอะไรเป็น เจ็ดสิบ เจ็ด คูณด้วยอะไรเป็น เจ็ดสิบ ถูกต้องค่ะ เจ็ด คูณ สิบ เป็น เจ็ดสิบ เศษส่วนเรียนมาแล้ว ถ้าตัวเศษครูคูณ สิบ ตัวส่วนครูก็ต้องคูณ สิบ ไปให้เขาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะได้เป็น เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมครูต้องเติมใครล่ะ ก็ต้องเติม ก็ต้องเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้น <coughs> ข้อนี้ครูตอบเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ไม่ยากไม่ยาก ข้อต่อมาหลักการเดียวกัน ช่องสี่เหลี่ยมส่วน เจ็ดสิบสอง เท่ากับ ห้าส่วนเก้า จากเลขน้อยไปเป็นเลขมากคูณไปเลยค่ะ ตรงนี้เรารู้ใช่ไหม เรารู้ตัวล่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวล่างก็คือตัวส่วนนะเนาะ เรารู้ตัวส่วน เก้า คูณอะไรให้เป็น เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ด้านบน ตัวเศษครูก็ต้องคูณ แปด ด้วย เศษคูณอะไร ส่วน ส่วนคูณอันนั้น ส่วนคูณอะไร เศษคูณอันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะได้เป็นอะไรคะ แปด ห้า สี่สิบ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ในช่องสี่เหลี่ยมครูควรจะเติมใครลงไปคะ แน่นอนครูก็ต้องเติม สี่สิบ ค่ะ ตอบเลยค่ะ สี่สิบ ข้อที่ห้าในหน้าสิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้นะคะ สิบหก ส่วน สิบสอง อ่า จะทำยังไงให้เขาเนี่ยกลายเป็นส่วนสาม อืม ทำยังไงให้เขากลายเป็นส่วนสามคะ จัดการเลยค่ะ ตัดทอนใช่ไหม สิบหก เกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไรคะ สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหม สิบสอง เกิดจาก สี่ สาม สิบสอง ครูใช้แม่สี่ตัดทอนใช่ไหมคะ สี่ สี่ สิบหก สี่ สาม สิบสอง ครูเหลือเศษสี่ส่วนสาม เพราะฉะนั้น ในช่องสี่เหลี่ยมหนูเติมอะไรดี เติมอะไรดีคะ เติม สี่ลงไปค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบสี่ถูกต้องค่ะ เห็นไหม จะเริ่มตัดเร็วขึ้นนะคะ ต่อมาจะตัดให้ไวกว่านั้นอีก อ่า ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่ ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสิบ ใครแม่นสุดคูณมองปั๊บเลขซ้ำๆแบบนี้แม่อะไร สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม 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 สิบเอ็ด สี่ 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 ใช่ไหม เลขซ้ำแบบนี้แม่สิบเอ็ด ตัดเลย สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ก็คืออะไรคะ มาทด มาทด บางคนอะไรนี้อ่ะ มองไม่ทัน สิบเอ็ด คูณสิบ เป็นหนึ่งร้อยสิบไงเรา ใช่ไหม พอตัดสิบเอ็ดไปก็เหลือสิบไง เออ เรียนมาแล้วโถ มาต่อเท่ากับ ห้า ส่วนช่องสี่เหลี่ยม อ้าว ครูตัดมาแล้วเหลือ ห้า ส่วนสิบ ช่องสี่เหลี่ยม ครูเติมใครอ่ะ ครูก็ต้องเติม สิบ นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในข้อ ในหน้าที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่งนะคะ หน้านี้เนี่ยโจทย์บอกให้เราทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็แปลว่าเขายังตัดทอนได้อีกนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลย สองส่วนสี่สิบ อ่า สองกับสี่สิบเป็นเลขคู่ แม่อะไรตัดทอนได้ แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สองคูณยี่สิบเป็นสี่สิบใช่ไหมคะ อ่า ครูใช้สองตัดตึ้งตึ้ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ด้านบนเหลือใคร ด้านบนตัวเศษเหลือหนึ่ง ด้านล่างหนึ่งคูณยี่สิบเป็นยี่สิบ ข้อนี้ก็เลยตอบเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบนั่นเอง บางคนบอกโอ้ง่ายมากเริ่มมองได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่คล่องสูตรคูณต้องด่วนๆเลยนะ <laughs> ไปท่องด่วนๆเลยนะ ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาจาก โอ้ ลงท้ายด้วยเลขห้า แม่ห้าแน่นอนจ้า ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าตัดห้า ปึ๊ดปึ๊ด หมด เหลือเศษห้าส่วนเก้า แม่มีแม่ไหนที่มาตัดทอนได้อีกไหม ห้ากับเก้าเนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยตอบเศษห้าส่วนเก้าค่ะ ต่อเลยข้อที่สามนะคะ ข้อนี้ สิบหกส่วนหกสิบสี่ แม่ไหนดี อ่า บางคนมองออกเลยแม่แปดค่ะ สองแปด สิบหก แปดแปด หกสิบสี่ แปดตัดแปดเหลือ เศษสองส่วนแปด ยัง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 ไม่จบเพราะอะไร เป็นเลขคู่ค่ะ สองก็เลขคู่ แปดก็เลขคู่ ใครหารลงแน่นอน แม่สองหารลงแน่นอน สองหนึ่งสอง สองสี่แปด สองตัดสอง ตอบอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ข้อนี้ และข้อที่สี่ สี่สิบแปดส่วนสามสิบ บางคนบอกโอ้ยอยากลองตัดแบบรวดเร็วค่ะ รวดเร็ว เอาใครมาตัดทอนดีคะ รวดเร็ว รวดเร็ว อืม แม่สามใช่ไหม เอาลองซิว่าสามหารสี่สิบแปดลงไหม ครูไปทดด้านบนดวงดาวตรงนี้เลยนะ สามหนึ่งสาม เหลือเศษหนึ่ง สามหกสิบแปด เอาลงค่ะครู สามตัดเหลือสิบหก ด้านล่างล่ะ ตัวส่วน สามอะไรได้สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบ โอ้โห เหลือสิบหกส่วนสิบ แม่อะไรตัดได้อีกเนี่ย มาเลยค่ะ ไหนลองคิดดูสิ อ่า ลองคิดดู ลองคิดดู คิดคิดดูให้ดี แม่อะไรคะ เหมือนที่ครูบอกไปแล้วเลย สิบหกเป็นเลขคู่ สิบเป็นเลขคู่ นึกอะไรไม่ออกใช้สองตัดไปก่อนเลยนะคะ สองแปดสิบหก สองห้าสิบ อืม ตอบอะไรคะ เศษแปดส่วนห้าค่ะ ข้อนี้ตัดทอนไม่ได้แล้วก็ตอบเลยแปดส่วนห้านั่นเอง และแล้วเราก็มาถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ข้อนี้ก็ยังคงให้เราเนี่ยทำเศษส่วนอย่างต่ำอยู่นั่นเองนะคะ แต่ให้เราเนี่ยคิดเร็วขึ้นดูจากอะไร ดูจากบรรทัด มาให้บรรทัดเดียว แปลว่าอะไร ถามปั๊บตอบปุ๊บ ถามปุ๊บตอบปั๊บ ข้อนี้นะคะ สิบห้าส่วนยี่สิบห้า แม่อะไรตัดคะ ลงท้ายด้วยห้า จำไว้เลยนะคะ ลงท้ายด้วยห้า หรือศูนย์แม่อะไรตัดได้แน่นอน แม่ห้า ถ้าเลขคู่อ่ะ เอาใครตัด เอาแม่สองตัดนี่นะ เพื่อความว่องไวไปเลยค่ะ ห้า ใช้แม่ห้าตัดใช่ไหม ห้า สาม สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าตัดห้าเหลือ อะไรคะ เศษสามส่วนห้า ข้อที่สอง สามส่วนสิบสอง สิบสองเกิดจากสามคูณสี่ สาม หนึ่ง สาม สามตัดสามใช่ไหม เหลือเศษหนึ่งส่วนสี่ โอ้ ง่ายเนาะ ต่อมาเลขคู่ค่ะ แม่อะไรตัดก่อนเลย แม่สอง ครูจะเริ่มไปแบบไวแล้วนะ สอง หนึ่ง สอง สองอะไรคะ สอง ห้า สิบ ได้สิบห้า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ แม่อะไรตัดต่อได้อีกคะ แม่สามค่ะ สาม ห้า สิบห้า สาม สี่ สิบสอง โอ้ ว่องไวมาก ต่อมาค่ะ อีกเลขซ้ำๆ อ่า เลขซ้ำๆแม่ไหน ทริคในการจำแม่สิบเอ็ด เลขซ้ำๆคือแม่สิบเอ็ด สาม สาม สิบเอ็ดอะไรได้สาม สามล่ะ สิบเอ็ด สาม สิบเอ็ดอะไรได้สี่ สี่ สิบเอ็ด สี่ โอ้ ง่าย ต่อมาเลขคู่เหมือนกันแม่สอง สองคูณสองคือสี่ สองคูณห้าคือสิบ สองตัดสอง ข้อนี้ตอบสองส่วนห้า ต่อมาข้อนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปด แม่อะไรคะ อ่า บางคนบอกแม่เก้า อ้าวได้ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปด เก้าตัดเก้าตอบอะไรคะ เศษสามส่วนสอง โอ้โห เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ฝึกท่องสูตรคูณให้คล่องนะคะ ฝึกตัดให้รวดเร็วรับรองค่ะ แป๊บเดียว ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ตอบแน่นอนนะคะ ในการทำเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ